กลับมาจาก outing กันวินพีวีเป็นไงแม่เล่าบรรยากาศหน่อยวิน
ครับผม สนุกครับสนุกมากๆคือจริงๆเราไม่ได้ไป
เออ
outing มา2ปีแล้วเพราะว่าโควิดครับผมแต่ว่าพอนี้เหมือนทุกคนเขาเรียกว่าอดอั้น <laughs> อ๋ออัดอั้นเอาอีกแล้ว
อัดอัน อันอัดอันอัดอัน
เอออัดอั้น
เออเออ
อัดอั้นครับผมแล้วก็ได้มาเต็มที่สนุกกันครับผม
อ่าฮะ
ทุกคนจัดเต็มมากเลยวิน
บรรยากาศเออ
ใช่แบบ costume เองอะไรเดี๋ยวมีการแบบแข่งประกวดชุดก็
เห็นแล้วเป็นไงบ้าง
อ่า
รู้สึกดีครับสนุกสนุกมากๆเลยครับเลย enjoy enjoy
คู่เราใช้มาในทีมไหน
อะไรครับ
เหมือนเรามาแบบ
คู่เรามาในทีมไหน
ธีม
ย้อนๆนิดนึง
ย้อนยุค
อย่ากลับไปหาสารวัตรเหรอกะเพราเหรอ
ใช่ <laughs> คือมันไม่ได้นานมากแต่มันเป็นตำนาน
อ่า
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบเราเอาชุดนี้แหละเออ
อ่า
เรียกว่าแข่งกันจัดเต็มเลยไหมคะ
อะไรนะฮะ
เรียกว่าแข่งกันจัดเต็มเลยไหมคะ
ตอนที่ชุดใช่ไหมครับโอ้ทุกคนแบบเต็มที่มากจัดเต็มยิ่งใหญ่มากอย่างพี่เจนนี่ก็เอาจักรยานมาจากกรุงเทพเลยครับผม
เออ
สำหรับวินว่าคู่ไหนแบบ เล่นใหญ่สุด
โอ้จริงๆชอบหลายคนเลยนะอย่าง พี่บอยก็แต่งเป็นนางงามอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี
มัน
มีพี่อีกคนนึงแต่งเป็นพี่ลูกเกดในปกใช่ไหมเป็นปกสมัย Image สมัยก่อนครับเรียกว่าทุกคนแบบจัดเต็มแล้วก็เต็มที่มากเราเหมือนเบามากๆไปเลยครับผม
น้องๆในค่ายเหมือนจับปูใส่กระด้งไหม น้องๆด้วยไหมในค่าย
<laughs> ก็สนุกดีครับสนุกดีครับเขาก็เข้ามาชวนคุยกันเล่นกันปกติครับ
เพราะหาโอกาสยากเนาะที่จะรวมตัวกันอย่างนี้เนาะ
อืม ใช่ใช่ผมว่ายากมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ทุกคนในแกรมมี่น่าจะรอคอยครับผม
ใครแสบสุดอะฮะในกลุ่ม
กลุ่ม
ตัวขี้แกล้งชอบแกล้งอะไรเงี้ย
ชอบแกล้ง
ชอบอำอะไรเงี้ย
ชอบอำเหรอครับอืม
ไม่คิดหนักขนาดนั้น
เออเออคิดนาน
มันหลายคนหรือ
<laughs>
แต่ทุกคนทุกคนหมดเลยหรือยังไง
ว่าเลือกไม่ถูก
แสบทุกคน
ก็หลายคนนะทุกคนก็แบบมีความแสบในแบบของตัวเองอะไรเงี้ยเออ
เออแสบหมด อ่า แล้วของเราเราเป็นยังไง
ครับ ครับของผมก็ผมอยู่นิ่งๆครับ
เอาจริงอ่ะ
ผมรักสงบ
โอ้โห
<laughs>
อ่ะของขวัญ
เอาให้ของขวัญแหวนที่ใบ
เออ
ครับ
ที่ไปให้ใช่
ให้หน่อยอะค่ะ
ใช่แหวนก็จริงๆอย่างที่บอกไปคือเขาให้เราหลายอย่างนะครับเขาให้มาเป็นคือตอนนั้นเราไปญี่ปุ่นด้วยกันแล้วเราก็ไปช้อปปิ้งด้วยกันแล้วเราเข้าไปที่
อืม
shop หนึ่งแล้วทีนี้ผมก็กำลังเลือกของผมอยู่เพราะผมแบบอยากมาร้านนี้มากอะไรเงี้ยก็เลยพาเขามาด้วยอะไรเงี้ยแล้วปรากฏเข้าไปเขาก็เห็นแบบผมชอบมากแบบได้นู่นได้นี่เขาเลยอ่ะพี่ให้ budget เท่านี้อยากได้อะไรเลือกเลย
อ่า โอ้
โอ้เราก็แบบโอเค
พอไหมคะพอไหมคะ
ไม่ปฏิเสธ
ฮะ
พอ
เลยเนาะ
ไม่ปฏิเสธเลย
ไหม
อันนี้คือเขารู้อยู่แล้วเราอยากได้แหวนเราอยากจะซื้อแหวน
ไม่คือเขาอะถามผมก่อนว่าผมอยากได้อะไรเพราะตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าแบบอยากได้อะไรที่มัน ไม่แพงเกินไป
อ่า
เราก็เลยยังไม่รู้เราก็เลยเก็บไว้ก่อนแต่ว่าพอไปถึงที่ร้านเนี้ยมันสามารถซื้อได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบได้จังหวะพอดีซื้อให้เรา
เป็นยังไง อ่า อ่า จริงๆ จริงๆ accessory มันมีหลายๆอย่างที่จะมาซื้อได้แต่ทำไมเราเลือกเป็นแหวน
ครับอืม อ๋อได้ยินแล้ว <laughs> ไม่คือผมอะอยากได้แหวนมานานแล้วอยากได้แหวนที่มันเป็นเพชร
ทำไมเอ่ย
อ่า
แบบรอบๆแบบมานานแล้วแล้วก็ประจวบกับที่เราเห็นที่นั่นพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบใช่เลยได้เลย จัดเลย
พอจิ้มปุ๊บก็คือฝั่งนู้น say yes เลย
เซฮะหมายถึงว่า say yes ที่ซื้อให้ครับผม
ซื้อให้ไง
มันถูกใจเพราะมันมีเพชรเหรอวินมันมีเพชรล้อมรอบเลย
มันถูกใจที่เขาซื้อให้ด้วย
อา
เออ่ แล้วก็ถูกใจที่มีเพชรอย่างที่บอกแหละคืออยากได้แบบอันที่เป็นเพชรมานานแล้ว
อ่า พอเจ้าของเขาเห็นแบบว่าเอ้ยเราเลือกรูปแบบนี้เขาว่าไงบ้างเขามีคอมเมนต์มาไหม
เขาก็ไม่คอมเมนต์เขาก็ให้เราเลือกตามที่เราชอบเลยครับเออใช่
แล้วเราใช้เต็มวงเงินเลยไหมคะที่เขาให้
เกินนิดหน่อย
ส่วนเกินยังไง
เกินจ่ายเองเหรอคะวิ
เออเกินกันใจ
<laughs> ส่วนเกินจ่ายเอง
อ่า
มีอะไรบ้างที่เขาบอกให้หลายอย่างนอกจากแหวนยังมี
<laughs> ก็คือมีสร้อยหลายเส้นเลยแหละครับแล้วก็มีพวกเสื้อผ้าด้วยใช่คือ เราไปร้านแรกใช่ไหมครับที่เราไปได้แหวนได้พวก accessory มา budget มันยังเหลือไง
อ่า
ผมก็เลยลากพี่เขาไปอีกร้านนึง
อ่า
<laughs> เออร้านเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับผม
อ่า
เลือกเป็นนะเนี่ย
เรา เออ
<laughs>
เราให้อะไรเขาคืนบ้างเออ
ใช้เงินเป็น
อะไรนะ
แล้วเรามีของขวัญอะไรให้เขาบ้าง
ของขวัญให้เขาเหรอครับ
ทริปเนี้ยทริปเนี้ยทริปเนี้ยมีแบบเอ้ย้
โอ ยมีเลี้ยงราเมงไป
อ่า
เลี้ยงราเมงไป
คุ้มค่า
เรียกว่าได้ช้าแต่ได้นะ
เอ
<laughs> เออ
เนาะสำหรับปีนี้
อ
ใช่เพราะว่าคือเขาก็ถามผมมาตลอดอยู่แล้วว่าแบบอยากได้อะไรอยากได้อะไรเราก็ยังคิดไม่ออกสักทีแบบ ก็เลยรอจังหวะนี้มันพอดี
อยากขอบคุณความใจป๋าของเขาไหมคะ
ครับก็ขอบคุณมากๆครับผมปีหน้าจะเป็นอะไรก็
ไปอีก
<laughs> รอ
เดี๋ยวต้องไปของเราก่อน
นึกถึงปีหน้าแล้วนะ
<laughs> นึกรอแล้วนึกรอแล้ว
มันต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกปีไหมลูก
อะไรนะฮะ
มันต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกปีไหมปีหน้ารถอะไรอย่างนี้แล้วหรือเปล่า
โอ้ย มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าข้อมือยังว่า <laughs> ล้อเล่น <laughs> มาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว <laughs> ไม่ครับอะไรก็ได้ครับจริงๆอะไรก็ได้เลยครับผม
เรื่องงาน
อีกเรื่องหนึ่งพอลงรูปคู่แล้วก็ไทำลายแตกแตนเหมือนกันนะคะ
อะไรนะ
การลงรูปคู่ของเรานี่ทำให้แบบทวิตเตอร์แตกแตนมาก
อ๋อรูปคู่อ๋อครับผม
บินซับเหงื่อก่อนมีลูก
ดีครับ
ซับเหงื่อก็ได้เลย กูช็อต feel ใช่ไหม ไม่แกคิดว่าตอนแรกคิดว่าน้องเขาจะซับตรงนี้ มันตามไปแล้ว
ใช่เห็นแล้วอยากซับ
ใช่พอเห็นแล้ว
เห็นแล้วอยากซับ
คือเหงื่อมันเริ่มเข้าตาไง เหงื่อมันเริ่มเข้าตาเข้าใจไหมพี่เข้าใจว่าถ้าเหงื่อเข้าตาแล้วไม่ไหวไปซับก่อน
หยุดไลฟ์ก่อน
อ่านตามไปเลย มาแล้วหนึ่ง ไม่ เขาบอกว่าไปซับเหงื่อก่อน เหงื่อมันไหลไง
รอน้องแป๊บนึงนะน้องซับเหงื่อแป๊บนึง
จริงเหรอ อาจจะต่อเข้าเรื่องอะไรนะ
ไม่พูด
เรื่องงานเลยเรื่อง
เผื่อแม่
fan meet จบ fan meet แล้ว เออ
แล้วจะมีเดี่ยว
เออ
ไม่อยาก stop ไปก่อน
อ่ะเธอก็เล่าไปก่อนเธอก็เล่าไปสิว่าน้องไปทำอะไรเธอก็เล่าไปสิอ่ะเธอก็เล่าไปสิเธอก็ทำหน้าที่เออ
ไลฟ์อยู่เหรอ
เอาชื่อ เดี๋ยวนะคะแฟนแฟนไอรินนะรอแป๊บหนึ่งน้องไปซับเหงื่อ รอไปก่อนรอไปก่อน
รอดูก่อนยังไม่หายไปเลย ร้านค้างเลยเนี่ย
ใช่แล้วเหงื่อเริ่มเข้าตาแล้วไงก็เลยรู้สึกว่า
แล้วเราคิดว่าเขาอ่ะจะเอามาคือจะพักมันปกติ
ใช่พี่ก็คิดว่าแบบจุ๊กๆๆตรงนี้
ใช่
เออ
ไปยาวเลย
ไปตามมา
มายังไง
กลับไปอ่ะพี่หนุ่มหนูว่าเห็นแล้วแต่ว่าไม่กล้าพูด
ใช่
จบ
เป็นการครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
นานเลย กลับมา insert เลย กลับมา insert เลย
ก็เลยคิดว่าเออ เออดู
แม่เซ็ตผมต่อ
อ่ะเดี๋ยวขอต่อเวลาน้องอาจจะดันผม
เพราะว่าพอเหงื่อออกแล้ว
เปียกผมเปียกผมเปียก
เมื่อกี้ใครค้างอะไรอยู่ฉันจะไปเรื่องอื่น
ไปเดี๋ยวมาเรื่องอื่นแล้วนะ
เมื่อกี้มีถามไม่ถามจบยัง เอาเรื่องลูกนะโอเค
ลงรูปแล้วลงรูปยังจบแล้วยังลงรูปยังจบยัง
ยังไม่พูดเลย
อะไร
กลับเข้าอากาศไป
ครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่เป็นนักชีวิตนักข่าวมา10 ปี เออ ไปตามบ้าน โฆษณา
โอ้
เดี๋ยวก่อนไปอาบน้ำไหมเมื่อกี้
อะไรครับ
ไปอาบน้ำมาเหรอ
ใช่ครับเช็ดตัวเลย
เอา moment รูปคู่
ครับ รูปคู่
ไม่ได้ดูกันนานแล้ว
ครับผม ผมว่าเป็นรูปคู่ที่หาดูได้ยาก มาก
มันหาดูได้ยากเพราะว่า
ไม่คือผมเล่าเหตุการณ์ว่าผมนั่งถ่ายรูปอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ อยู่ๆก็เดินเข้ามาแล้วก็แบบถ่ายด้วย แล้วก็เดินมาเหมือนที่เห็นในรูปอะไรเงี้ยแล้วก็แป๊บเดียวก็เดินออกก็แกล้งกันเล่นๆกันเลยใช่ <laughs> แล้วก็มีคน snap ทันพอดีด้วยก็เลยแบบเออเอามาลงดีกว่า
วินก็รู้ใช่ไหมว่าเป็นของที่หายากมาก
อะไรฮะ
มันเป็นของที่หายากมาก
ใช่เป็น rare item เป็น rare item ใช่ครับ ใช่นานๆทีมันถึงแบบมีความสำคัญเนี่ยครับถูกไหม
มันมีเหตุผลของการที่ไม่ค่อยมี
ครับผมใช่มันมีคุณค่าใช่
ทำแลเทป
<laughs>
อ่ะ
อ่ะกับกิจกรรม
แฟนมีต
fan meet
ครับ
F4 มันนี้คือเสร็จหมดแล้วใช่ไหมลูก
F4 แล้ว
ใช่ครับจริงๆคืนนี้ก็จะบินแล้วครับผมไปเกาหลีครับก็จะเป็นประเทศสุดท้ายของ F4 นะครับผมก็เรียกว่าปิดเอเชียทัวร์
อ่าฮะ อ่า อ่า
อ่าฮะ
นะครับผม
ฮะอืม
หลังจากจบกิจกรรมของ F4 แล้วจะมีอะไรต่อมันจะมีของคู่ของเราใช่ไหม
ก็จะมีคู่ครับมี
อ่าฮะ
Side by Side ครับที่จะไปทัวร์เริ่มที่ญี่ปุ่นก่อนเลยครับผม
อ่า อ่าฮะ
เอเชียเหมือนกัน
เอเชียเหมือนกันกี่ประเทศอะทั่วเอเชียเลยเหรอ
เอเชียเหมือนกันใช่ เท่าที่ได้ยินมา10ประเทศใช่แต่เหมือนว่าจะมีนอกเหนือเอเชียด้วยครับผมต้องรอติดตามกัน
อ่า อ่าฮะ
เออ
อืมแล้วถ้าจบหมดทุกสิ่งอย่างแล้วจะมีมีเดียวของเราใช่ไหมในประเทศไทย
เดี่ยวของเราละ
รอติดตามนะครับ
อ่ารอติดตามนะรอติดตาม
<laughs> รอติดตามนะครับ
จริงๆแฟนๆเขาคาดหวังแหละว่าเราจะต้องมี
ใช
สักครั้งหนึ่ง่ในบ้านเราอะไรเงี้ย
ใช่ผมก็อยากมีผมก็อยากมีครับแต่ว่าเดี๋ยวรอ timing รอจังหวะที่เหมาะสมแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวเต็มที่
อืม
เรามีคิดบ้างไว้บ้างหรือยังบ้าง
วาง
หมายถึงว่าวางตัว
แผนวางว่า
ใช่ว่ะเรื่อง
รูปแบบจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรยังไง
มีใน plan แล้วครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ลง
อ่า
detail ขนาดนั้นใช่
อืม
เอาจริงๆกดดันไหมเพราะหลายคนเหมือนแบบรอคอยเนาะมันไปเดี่ยวที่ต่างประเทศมาแล้วแต่บ้านเรา
ประเทศไปแล้ว
อืม
ยังแบบเออเหงาเหงา
เออยังไม่มีเลย
ใช่ก็กดดันกดดันมากแต่ว่าผมว่าน่าจะสนุกเพราะว่าเราสามารถ create อะไรก็ได้ที่แบบเราอยากจะทำทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะเป็นตัวตนเรามากที่สุดครับผม
เอาง่ายๆว่าการันตีว่าถ้าจัดบ้านเราคือจัดเต็มแน่นอน
จะเต็มแน่นอนครับ
นะแฟนคลับไม่ผิดหวัง
แน่นอนครับแน่นอน
3 วันให้แฟนๆเลยไหม
3 วันเลย
3 วันเลยไหมแฟนๆ
เออจะเออใช่มันอยากจะไม่พอ3
<laughs> จะมีคนมาดูไหม
วัน 3 คืน
โอ้โหโอ้
เออ
ครับขอให้เป็นอย่างนั้นฮะ
โอเคงานซีรีส์หน่อย
<laughs> อะไรนะฮะ
มันมีแฟนๆเรียกร้องมาเรื่อยๆอยากให้มีเร็วๆอะไรเงี้ย
แฟนมีใช่ไหมครับใช่ใช่คือเราก็อยากมีเหมือนกันแต่ว่า timing เนี่ยอาจจะต้องรอดูจังหวะที่มันเหมาะสมมากจริงๆนะครับ
หรือมันต้องหมดแบบทัวร์เอเชียทัวร์รอบนี้
ทุกอย่าง
ด้วยใช่ด้วยครับเพื่อแบบเวลาซ้อมของเราด้วยอะไรอย่างเงี้
ก่อนใช่ไหมอ๋อ
อ่า
ยครับ
แสดงว่าปีนี้ก็ยังไม่เห็นนะสิ
กินระยะเวลายาวนะเออ10
เออ
ใช่ใช่ผมว่าน่าจะไม่ใช่ปีนี้
ประเทศของเธอน่ะ อ่า
น่าจะไม่ใช่ปีนี้
อ่า
ปีนี้เล่นสงกรานต์ไหมคะ
ปีนี้เหรอครับนั่นน่ะสิครับ
เออ
แต่ว่า
รับงาน
ก็ยังคิดอยู่ว่าจะไปไหนครับผมเพราะว่าว่างอยู่
คือช่วงสงกรานต์นี่เป็นช่วงเบรกใช่ไหมไม่ได้รับงานไว้
ใช่เบรกครับใช่
อ่า ก็ถึงมีโอกาสพักผ่อน
เพราะว่าตอนแรกจะรับงานเหมือนกันแต่ว่า พี่อีทก็บอกว่าทุกคนในทีมคือช่างหน้าช่างผมเขาหยุดกันหมดเลยนะ
อ่า
เราไปเราแต่งหน้าเองทำผมเองนะ
หัดแต่งหน้าเองแล้วล่ะ
ก็เป็นแม่อีทจัดการ
<laughs> ก็ใช่ก็เลยต้องหยุดด้วยเลยแล้วกัน
อ่า
เออ
เรียกว่าเป็นการพักผ่อนเติมชาร์จแบตให้กับตัวเอง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ซีรีส์
อ่ะซีรีส์ล่ะเดี๋ยวก็จะ
อีกแล้ว
on เลยใช่ไหม
ใกล้ออกแล้ว
ใช่ซีรีส์ Enigma ครับผมก็กำลังถ่ายทำอยู่
จะไปเปิด ฮะ
อ่า
ใช่ครับ Enigma ถ่ายทำอยู่ครับ
เหรอ
กำลังถ่ายทำอยู่แต่ว่าเห็นจะ on ช่วงกลางกลางปีครับเดี๋ยวต้องรอติดตามอีกทีว่าเป็นช่วงเวลา
เอากลางปีเลยเหรอ ไปคืน
เออ
ที่เล่นกับใบเฟิร์น
ที่เล่นกับใบเฟิร์นป่ะลูก
ที่เล่นกับพี่ใบเฟิร์นคืออีกเรื่องหนึ่งครับจะอยู่ปลายปีเลย
อีกเรื่องหนึ่ง นั่นปลายปีเลยแต่ที่เรื่องนี้ที่เขาใช้ปลายกลางปีเล่นกับใคร
ใช่ใช่ อันนี้กลางปี ใช่
น้องพี อ๋อน้องพี
อะไรครับ เสียดายเสียดายเสียดายมากคือตอนแรกที่เรารู้ว่า4ตอนเราก็แบบมีโอกาสได้คุยกับผู้กำกับแล้วว่าแบบเฮ้ยพี่อยากได้ให้มันมากกว่านี้หน่อยไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเราก็ลงตัวด้วยบทสรุปว่าแบบเออมันเป็น4ตอนที่แบบเนื้อหามันแน่นมากแล้วมันสนุกมากๆแล้วถ้าเกิดว่ามันอาจแบบมีตอนไปมากกว่านี้มันอาจจะไม่ได้เนื้อหาแบบนี้เรื่องราวแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
ขอตอนละ2 ชั่วโมง
อะไรนะฮะ
ขอตอนละ2 ชั่วโมง
สองตอนละสอง <laughs> โอ้โห
สี่ตอนเนี่ยตอนละ2 ชั่วโมง
แต่ว่ามันต้องสนุกจริงๆเพราะขนาดว่าเรายังเล่นเองยังบอกว่าอยากให้มันเพิ่มต่อนเลยใช่ไหม
ใช ใช่จริงคือสนุกมากจริงๆว่าเราตั้งแต่เราอ่านบทอ่านทรีทเมนต์อ่านทุกอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากดูอยากรู้ตอนต่อไปแล้วว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
spoil อะไรได้บ้าง
spoil ไม่ได้เลย
<laughs> spoil ก็คือรู้หมดเลย
<laughs> ใช่ spoil ไม่ได้เลย
ตอนนี้ก็เจอน้องพรีมอีกรอบ
ครับ ครับ
เจอน้องจีนอีกรอบ
อะไรนะ
เรื่องนี้ได้เจอน้องจีนอีกรอบ
ใช่เจอน้องพิมอีกรอบก็เรียกว่า เล่นเคยเล่นกันมาแล้วแล้วแบบรู้ใจกันอยู่แล้วว่าแบบจะเล่นยังไงอะไรกันก็ get along ได้ดีมากๆครับร่วมทำงานได้ดีมาก
จบแล้วนะอ่ะโอเคค่ะทุกคนแค่นี้ค่ะพี่
ขอบคุณนะครับ
insert ได้เลย